สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะมา บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องของ ดวงโชคลาภ นะครับ ตามวันเกิดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก่อนที่จะไปดูว่าวันเกิดของแต่ละคนนั้นจะมีโชคลาภเป็นอย่างไรนะครับ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ วันจันทร์นะครับมีโชค แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้โชคจากผู้หญิงและเด็กในบ้านนะครับ ไปที่วันอังคารกันนะครับ มีโชค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้จากการไปทำบุญที่วัดและเลขธูปนะครับ วันพุธครับ มีโชค เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้โชคจากเพื่อนร่วมงานครับ วันพฤหัสบดีครับ มีโชค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ได้โชคจากเลขมงคลเลขนำโชคประจำวันครับ ที่วันศุกร์นะครับ มีโชค แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ได้โชคจากเลขทะเบียนรถของคนที่บ้าน วันเสาร์ครับ มีโชค หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้โชคนะฮะ จากเลขความฝัน ตีเลขเด็ดจากฝัน วันอาทิตย์นะครับ มีโชค เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้โชคจาก เลขที่อยู่อาศัยและ อายุคนแก่ในบ้านนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ครบ เจ็ด วันแล้วนะฮะ ก็ขอให้โชคดีในทุกๆวันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ